This is your brain on drugs.
เอาละครับ สวัสดีครับทุกท่านแล้วกับพบในเกม Clash Royale กันต่อนะครับ คลิปนี้ผมจะพาไปลง The Log Tournament กันนะครับ ได้แล้วนะครับ2อีโมจิใหม่นั่นก็คือ The Log หลงรักกับ The Log ร้องไห้นะครับ ใครว่า The Log ไม่มีความรู้สึกไม่มีชีวิตนะครับ นี่เลย หลงรักนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บน่ารักมาก แล้วก็อันนี้นะครับ ร้องไห้ มันแปลกมากเพราะไม่รู้หน้ากับตามันอยู่ไหนนะครับ The Log ก็มีความรู้สึกเหมือนกัน ตอนนี้ผมมีการ์ดใบหนึ่งนะครับ ที่เลเวลตันแล้วก็คือ Spear Goblin นะครับ ตอนนี้ก็คือผมต้องเก็บ King ให้เป็นเลเวล13 ถึงจะอัปเกรดการ์ดทองคำได้ XP ตอนนี้เกือบครึ่งหลอดแล้วนะครับ กว่าจะอัพเป็น 13 ได้นี่ โอ้โห ผมอัพ2เลเวลก็170,000แล้วนะครับ ใช้เวลาอีกนานเลย เหมือนเดิมนะครับ ผมเก็บหีบไว้เปิดเยอะมากๆ ช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ใครที่มาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe ติ๊กปุ่มรูปกระดิ่งด้วยเพื่อเปิดการแจ้งเตือนนะครับ จะไม่พลาดการลงคลิปที่มาใหม่ๆ โอเค มาดูวันนี้เลยนะครับ เป็น Legendary Chest นะครับ ขออะไรก็ได้ ไม่เอา Princess กับ Magic Archer ได้โปรด เออโอเค Ram Rider อยากได้อยู่ ครึ่งหลอดแล้วครับ เยี่ยม มา Crown Chest ครับ 1,181 Gems อีก 2 ครับ Heal Skeleton Barrel Dark Prince แล้วก็ Valkyrie อยากได้แค่ Valkyrie นะครับ โอเค มาดูนะครับ Silver 150 Battle Ram Skeleton ไม่ได้ใช้สักอย่าง ต่อมานะครับ Gold Chest 581 แล้ว Recruit เยี่ยม ผมจะอัพแล้ว Recruit ให้ตันนะครับเลเวล13 เป็นการ์ดทองคำเลยชอบมากๆนะครับ แล้วก็เทสลาไม่ได้ใช้นะครับ Bomb Tower ไม่ได้ใช้ครับ X-Bow ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีอ่ะ ต่อมาครับ Silver 143 Inferno ครับแล้ว Recruit เยี่ยมอยากได้เยอะ นั่นแหละ ยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลย ต้องการ 5,000 ใบ 150 Wizard แล้วก็แล้ว Recruit เฮ้ยทำไมได้เยอะจังเลย เหมือนเกมมันรู้อะว่าให้ผมเยอะมากนะครับ นี่แหละ โอเค เราจะไปดูกันเลยนะครับ The Log Challenge นี่ก็คือมันจะมี 2 แบบนะครับ อันแรกก็คือเล่น deck อะไรก็ได้ตามใจเรา อันที่ 2 ก็คือเป็น Draft Pick นะครับ เราเลือกให้เขา เขาเลือกให้เรานะครับ เรามาดูอันแรกกันก่อนเลย โหมดนี้แปลกมากเลยนะครับ คือมันจะสุ่มลง lumberjack ให้เราไม่ต้องเลือกไม่ต้องปล่อยนะครับ เดี๋ยวมันมาเอง ผมเล่นแล้ว Recruit นะครับ deck นี้ดีมากๆ ลองย้อนไปดูได้ที่ลิงก์ด้านบนเลยนะครับ กันได้ทุกอย่างเลย Pekka Mega Knight สายสร้างบ้านสายตอดนะครับโชคดีไงตึบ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 อ่ะมาลง Prince ครับ ผมไม่ได้ Recruit ขึ้นมือไม่กลัวนะครับ พุ่งมาเลยข้ามมาเลยครับ มานะครับ เห็นไหมครับ Lumberjack ลงเอง แล้ว Recruit ดักหน้าครับ ลูกไฟมาพลาดแล้วครับ โดนแค่ Lumberjack นะครับ กับป้อม The Log ซ้ำอีกครับ ดูด้านขวาครับ P.E.K.K.A ฆ่า Lumberjack เอาลง Knight ดักครับ โดนยาม่วงอย่างเร็วอย่างเร็ว นั่นแหละ ต่อได้กี่ทีครับ 1 ทีอ่ะ2ที3 4 5 6 7 8 9 10 11 โอ้โห เกือบ 12 ที tier 110 นะครับ พุ่งมา The Log ซ้ำอีก มันบังคับเลือก The Log นะครับ ด้านซ้ายเอาแล้วไง น้ำยาหมดครับ อ้าว มันก็ปล่อย มันก็ปล่อย 1,450 ด้านซ้ายนี่ผมทุลักทุเลนะครับ 389 พยายามให้ Lumberjack วิ่งนำไปก่อนนะครับ อย่าไปนำ Lumberjack เพราะว่าต้องการให้มันตาย เราต้องการความเร็วนะครับ ด้านขวามาแบบนี้ฟาดนะครับ Mini P.E.K.K.A ฆ่า Lumberjack ได้ดีมากๆ นั่นไง Miner ไม่กันบ้างครับ ด้านซ้าย 457 ครับ ผมปล่อยกอบลินก็พอนะครับ Spear Goblin ด้านขวาครับ 254 Mini P.E.K.K.A ฟาดได้ตั้ง 2 ทีนะครับ ทีละ 700อ่ะ7ถึง800 นะครับ มาแล้วครับ นั่นแหละแล้วได้คูดฮู้ผมว่ารอบแรกยากกว่ารอบ 2 นะ The Log สามารถ reset ท่าพุ่งของ Dark Prince แล้วก็ Prince ได้นะครับ หลายคนคิดว่าต้องเป็น Zap เท่านั้น ไม่ใช่นะครับ อ้าว Minion Horde ครับ Zap ครับทั้งกองมาแบบนี้ผมปล่อยพ่อมดตัวเดียวก็ได้นะเนี่ย Miner นำหน้ามา อ้าวซ้ายซ้ายพังแล้วครับ นั่นแหละพ่นไฟตายครับ 2 ตัวพ่นไฟตายหมดครับ ตีได้กี่ที น่าจะแค่ 3-4 ทีเองนะครับ มาแบบนี้เอาแล้วไง โอ้โห ผมปล่อยก่อนตลอดเลย Lumberjack ไม่นำหน้า มาแบบนี้ไม่เป็นไรครับ รอแล้ว Recruit ขึ้นมือ พุ่งมาแล้วครับ Lumber ฆ่ามันให้หน่อยนำไปเลย อ้าวนายโดน Mini P.E.K.K.A ครับไส้แตกหนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งที่ นั่นแหละยังรอดเลือดเหลือติดเดียว มาแล้วครับ ดูครับ โอ้ Mini P.E.K.K.A โดน Lumberjack ครับอย่างเร็วหนึ่งทีสองทีสามทีดูเลือดครับ ดูเลือด เฮ้ย กันบ้านไหม กันบ้านไหม ไม่กัน ขอบคุณเลยครับ จริงๆนะผมว่ารอบแรกยากกว่ารอบที่ 2 รอบที่ 2 เราเลือกการ์ดให้เขา เขาเลือกการ์ดให้เรา เขาเลือกพลาด เขาก็แพ้ เราเลือกพลาดเราก็แพ้นะครับ แต่รอบแรกคือเขาเล่น deck อะไรก็ได้ที่เขาถนัดไง อันนี้มันยากกว่านะครับดูอีกอันนึงนะครับ อันนี้ก็คือเราได้คุดเหมือนเดิมเลยนะครับ ผมได้ 2 มงกุฎเขาไม่ได้บ้านผมนะครับ นั่นแหละ deck ผมประหยัดอยู่นะ รู้สึกว่าไม่ถึง 4.0 ด้วยซ้ำเขาต้องรีไซเคิล เอ้ย cycle ไม่ใช่รีไซเคิล รีไซเคิลคือการเอาขยะไปทำใหม่นะครับ cycle คือการหมุน ผมพูดผิดตลอดเลย มาแบบนี้ เอ้า เอา Ice Spirit มาครับ ปล่อยมาเลยครับ อ้าว Lumberjack มา thank you ครับ เอา Mini P.E.K.K.A ไปแทงครับ ฟาดไส้แตกครับ ลงอะไรดี Bat ครับ ใช้ Bat ก็พอครับ ผมอยากเก็บ Recruit ไว้เซอร์ไพรส์นะครับหนึ่งที ฟาดได้หนึ่งทีครับ มันมีหมู นั่นไง พ่อมดครับ พร้อมกับทอร์นาโด bye bye ครับ ดูหมู ดูหมู แตะไม่ได้ครับ แต่ใช้ไป8น้ำยา เขาใช้ minion 3นะครับ หมู4ก็เป็น7นะครับ ผมจะน้อยกว่าเขาแค่1ไม่เป็นไรนะครับ ต่างกันแค่1ต่างกันแค่2อาจจะเป็นก็ได้นะครับ ดูพ่อมดครับ ขวาขวาได้ไหมได้ไหม1ที2ทีได้2ทีครับเร่งความเร็ว มาแล้วครับ อีกแล้วเหรอตายซะ mini P.E.K.K.A ครับฆ่าทั้งหมูฆ่าทั้ง lumberjack ครับ1ที2ที lumberjack ครับ นั่นแหละเรียบร้อย 1,383ครับ ขวาเอาไง ขวาเอาไง นำไปเลยไม่ได้ครับ นี่ P.E.K.K.A เลือดเหลือ1ใน4เอง พยายามดูฝั่งที่มี lumberjack นะครับ เพราะว่ามันมีตัวนำหน้าไงเร่งความเร็วตั้ง 40% นะครับ ไม่ใช่น้อยๆ มานะครับ แค่เร่งความเร็วนะ หลายคนเข้าใจว่าเร่งความแรงไม่นะครับ แค่ความเร็ว มาครับ โอ้โห ลงทุนถึงกับ Zap พ่อมดพ่นประมาณ เพราะว่าผมจำไม่ผิด 220 มั้งนะครับ ถึง 240 นานแหละโดยคูดฮูฮู lumberjack นำหน้า เอามันตาย เอามันตาย นั่นแหละตายแล้ว รัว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  The Log ไม่เป็นไรครับ ยังมีเลือดเหลืออยู่ 1 ที 2 ที 3 ที 4 ที 5 ที 6 ที 7 ทีต่อรัวๆพังพอดีครับ นั่นแหละ เหลือแบตตั้ง 4 ตัว ดีมากๆเลย ผมต้องการ lumberjack นะ ถ้าเราปล่อย lumberjack นี่ lumberjack ทำลายบ้านได้เลยนะครับ เกือบเลยอ่ะ มัน Zap แล้วครับ มาแบบนี้ อันนี้คือหวาดเสียวมาก และผมเชื่อว่าเขาไม่ได้ดูความแรงของหมูนะครับ lumberjack มาอีกแล้ว mini P.E.K.K.A นำหน้าไปเลยครับฟาดนั่นแหละ ครึ่งหลอดนะครับ The Log ตาม เอาไง เอาไง ตอดไปเลย ตอดไปเลย เร่งความเร็วอยู่นะครับ เร่งความเร็วของมันไม่ใช่ของผมนะครับ นั่นแหละ คือมันจะปล่อยฝั่งตรงข้ามนะ คือไม่ปล่อยฝั่งเดียวกัน ไม่งั้นมันเจอกันมันจะกลายเป็นเหมือนกับเท่ากันไง ถ้าเขาปล่อยสองฝั่งก็คือต้องเลือกเอาฝั่งไหนฝั่งหนึ่งนะครับ ต่างคงต่างดัน นั่นแหละครับ มาแล้วได้ไหมได้ไหมหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งทีนั่นแหละ Zap ผม Zap เพื่อต้องการ2ที มันได้2ทีนะครับ เลือดเหลือ70มาแล้วครับ ดูด้านขวาผมครับ5 4แล้วเลยคูณลงให้หน่อยครับ270นั่นแหละ10เห <laughs> ลือ10 <laughs> ถึงกับขำเลย เหลือ10เห็นป่ะ คือผมเชื่อว่าเขาอาจจะไม่ได้จำว่า Hog Rider ทุบเท่าไหร่นะครับ เพราะเขามี Zap หรือมี The Log อ่ะ ปล่อยตาม เฮ้ย คือแม่งสูสีพอดีเลยนะ ยกเว้นคือผมทำลายบ้านมันได้2อัน มันก็แพ้อยู่ดีนะครับ อันนี้ก็คือโหมดแรกนะครับ เล่น deck ตามใจชอบเรา มานะครับ Draft Pick เป็นอันต่อไป อันนี้คือเราต้องชนะประมาณ 6 ครั้งนะครับ ผมแพ้ไป 2 แต่ก็ชนะอยู่ อันนี้คือผมบอกเสมอว่าเลือกสายอากาศ แต่อันนี้คือผมเอา P.E.K.K.A นะครับ เพราะผมไม่ชอบเราอะฮาวอันนี้นะครับ พยายามเลือกอะไรที่ดีกว่า ผมเลือกการ์ดนะครับ แน่นอนครับ minion ตี Lava Hound ได้ดีกว่า อันนี้แน่นอนครับทอร์นาโดเราต้องการดูดครับ Mirror ไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้น อันนี้เขาเลือกมาปั๊บผมรู้เลยว่าเขาแพ้นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายว่าทำไม ลังเลลังเลครับ มา เริ่มเกมมาปั๊บ หยุด เห็นอะไรไหมครับ ผมเลือก minion มันให้ minion horde ผมมาอีก ธนูอยู่กับผม มึงจะเอาอะไรสวนกู <laughs> จบแล้ว จบแล้วจริงๆ มันสมควรจะเอา graveyard ไอ้ tombstone อ่ะที่สร้างโครงกระดูกอ่ะไปฝั่งมัน เพราะมันมี Lava Hound ไง แต่นี้คือมันให้ผม แล้วก็ให้ minion horde มาคืออ่ะ minion horde ธนูอยู่กับกู แล้วมึงจะเอาอะไรสวนนะครับ ดูเลยนาทีเดียวเท่านั้นนะครับ รู้เลยเริ่มมาปั๊บมึงแพ้เลย จริงๆนะครับ เขามีหมูเนี่ยนะ Royal Hogs ฮูฮูมีหมูกับแพะโอ้โหมาเลย แล้วก็ Ram Rider ครับ ทั้งหมูทั้งแพะ พุ่งมาเถอะครับ นั่นแหละ ปล่อยแค่เนี้ย ผมปล่อยแค่นี้รู้เลย มันสวนไม่ได้ เนี่ย Zap อ๋อผม Zap ผม Zap นะครับ Electricity นะครับ ก็คือ Electro Wizard อ่ะ ไม่มีอะไรสวนจะสวนยังไง ไม่มี The Log ครับ ดูดูดู The Log Miller <laughs> ดูครับจะเอาอะไรสวน ด้านซ้าย minion horde ด้านขวา minion ชี้หายครับ นี่ไง P.E.K.K.A ลงดักกลางครับ Destroy โดดแช่ไปเลยดี กูอยากให้มันอยู่เฉยๆครับ กาดกันให้หน่อย โอ้โห1,300 1,200 1,100นั่นแหละ ดีมาก ลาก P.E.K.K.A ไปเลยหาบ้านครับ Lumberjack ทำลายให้ได้ พังเรียบร้อยครับหนึ่งทีสองที จบแล้วครับ ฟาดเข้าไป บึ้ม The Log Mirror อีกทีไหม <laughs> รู้เลยว่ามันแพ้อะเข้าใจปะเลือก minion มึงให้ minion horde กูมา กูมีธนู แล้วคุณจะฆ่า minion ผมยังไง ก็จบแล้วนะครับ ง่ายๆเลย อันต่อมานะครับ อันนี้คือผมหนักใจเลือกนานมาก อันนี้ผมไม่เอา Giant Skeleton นะครับ เพราะว่าผมชอบ Rascal มันดีกว่าไง โจมตีอากาศไงนะครับ ธนูครับ Lightning ไม่เอาแพงเกิน อันนี้รู้สึกว่า Skeleton Army ครับ แล้วก็ Furnace ครับ ต้องการพุ่งบุกตุ้มๆนะครับ อากาศไง Rascal อากาศ ธนูอากาศ Furnace อากาศครับ เพราะมันตีอากาศได้ไง ตอนนี้ผมให้อากาศเขาไปน่าจะแค่ใบเดียวนะครับ มาครับ ผมปล่อยไปนะครับ เผื่อเขามี Zap เป็นการลองเชิงนะครับ cycle ผมบอกเสมออย่า cycle เกิน 2 น้ำยาขึ้นไปนะครับ มาครับ Lumberjack มาเลย มาแบบนี้ก็นั่นแหละ แล้ว Recruit เอ้ย แล้ว Giant นะครับ ลงไปดักหน้า ตอนนี้เขาไม่มี choice นะครับ เขาเลยต้องลง Giant Skeleton ดักหน้า ผมทำให้เขาพลาดเลยนะครับ คือใช้ยาพิษกันบ้านตัวเอง ผมบอกเสมอนะครับ เมื่อไหร่ที่เขาใช้ยาพิษใส่บ้านตัวเองคือเขาพลาดแล้วนะครับ เขาไม่สามารถสวนได้ เห็นไหมครับ จะบ้าหรือเปล่า ปล่อยยาพิษให้โดนบ้านเนี่ยวะ มาครับทั้งกอง Bomber ไปเลย Furnace ครับ ช่างหัวแม่งครับ คือผมเอา Furnace มาดักนะครับ สีน้ำยาเอง นั่นแหละ คุ้มกับเสียเลือด 400 อ่ะหนึ่งทีสองที Lightning อ้าว Rascal กับเด็กแว้นยังอยู่ตามหลังกันไปเลย ตามหลังกันไปเลย ดูดูดู900 800 700 600 500 400 300นั่นแหละ70เรียบร้อยครับ ดูด้านขวาครับ เอาไง เอาไง ยาพิษเฝ้าบ้าน เอายาพิษเฝ้าบ้าน ยาพิษห้ามปล่อยเฝ้าบ้าน ต้องไปปล่อยฝั่งตรงข้ามเท่านั้นครับ มาอีกแล้ว Bomber ครับกับเฟอร์แนนครับ มุกเดิมเลย เอา safe safe หน่อยครับ The Log ครับ กลัวไม่ได้ใช้แล้วจะงอนนะครับ เดี๋ยว The Log ร้องไห้ มานะครับ1ที2ที3ที4ที เกือบได้5ที2,000ครับ นั่นแหละ ผมปล่อยใกล้ไปหน่อย เด็กแว้นตายหามาเลยนะครับ สกอยตายนะครับ เด็กแว้นครึ่งหน้า มาอีกแล้วครับเอาแล้วไง นั่นแหละ Lumberjack กับ Hunter ครับ เรียบร้อย ยาพิษเพื่อ เพิ่งมาปล่อยถูกรอบที่3ตูม ผมมีแพ้แค่2รอบเท่านั้นนะครับ คือผมเลือกการ์ดผิด แค่นั้นเลยนะครับ หลายคนนี่คืออยากได้อีโมจิมาก แนะนำนะครับคือกดเพชรกลับเข้าไป เพราะว่าอีโมจิไม่มีขายนะครับ เราเล่น Tournament คือเราเสียเพชรแค่ประมาณ 10 เพชรถึง 40 เพชรนะครับ กลับเข้าไปเอาดีกว่านะครับ มันเป็นของ rare ไม่สามารถหาที่ไหนได้จำไว้เสมอนะครับ อย่าเลือกที่ดี อย่าเลือกที่ชอบ ให้เลือกที่ครอบคลุม ถ้าเราเจอตัวไหนก็ตามที่เป็นตัวภาคพื้นดินนะครับ และโจมตีทั้งบกแล้วก็อากาศนะครับ เลือกมันไปเลยไม่ต้องคิดนะครับ ถ้าเรามีสายอากาศเยอะแล้วพยายามเลือกสายอื่นก็ได้ อย่างเช่น มีตัวแท้ง มีตัวตีเป็นพื้นที่ มีตัวตีรอบตัว มีตัวตีแรง อย่างเช่นมินิเปกกา วอลแครี่ตัวที่ตีทั้งบกแล้วก็อากาศไอวิสาดอย่างเรือเป็นวิสาดปกติอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเจออากาศก็เลือกอากาศไปเลย คิดอะไรอยู่ก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์เลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์แล้วก็ subscribe กดปุ่มรูปกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนด้วยไม่พลาดการลงคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
Alors, qui dit études, dit travail, qui dit taf, te dit les thunes, qui dit argent, dit dépenses, qui dit crédit, dit créance, qui dit dette, te dit oui.